วิธีนั่งสมาธิภาวนา การกล่าววิธีเดินจงกรมมาก็มากพอควร จึงขอเริ่มอธิบาย วิธีนั่งสมาธิภาวนาต่อไป พอเป็นหลักฐานของผู้เริ่มฝึกหัด เพราะงานทุกแขนงทุกชนิด ย่อมมีแบบฉบับเป็นเครื่องดำเนินงาน สมาธิภาวนาก็จำต้องมีแบบฉบับเป็นหลักเกณฑ์ วิธีนั่งสมาธิภาวนาท่านสอนไว้ว่า พึงนั่งขัดสมาธิคือ นั่งขัดสมาธิ ตามแบบพระพุทธรูปองค์แทนศาสดา เอาขาขวาทับขาซ้าย มือขวาทับมือซ้าย วางมือทั้งสองไว้บนตักหรือบนสมาธิ ตั้งกายให้ตรงธรรมดา อย่าให้ก้มนัก เงยนัก อย่าให้เอียงซ้ายเอียงขวา จนผิดธรรมดา ไม่กดหรือเกร็งอวัยวะส่วนใดส่วนหนึ่ง อันเป็นการบังคับกายให้ลำบาก ปล่อยวางอวัยวะทุกส่วนไว้ตามปกติธรรมดา แต่เวลาทำหน้าที่ภาวนาต่อไปแล้ว กรุณาทำความสนใจกับหน้าที่นั้นอย่างเดียว ไม่พึงกลับมาทำความกังวล รักษาท่าสมาธิที่กำหนดไว้เดิม โดยเกรงท่านั่งนั้น จะเคลื่อนจากอาการเดิน เป็นการก้มเกินไป หรือเงยเกินไป เอียงซ้ายเกินไป เอียงขวาเกินไป ซึ่งเป็นกังวลกับอาการทางกายมากกว่าทางจิต สมาธิภาวนาจะดำเนินไปไม่สะดวก ดังนั้น พอเริ่มต้นทางจิตภาวนาแล้ว จึงไม่ควรเป็นกังวลกับทางกาย ตั้งหน้าทำงานทางจิตต่อไป จนถึงวาระสุดท้ายแห่งการออกจากสมาธิภาวนา การเริ่มต้นทางจิตภาวนา พึงต้องทำความรู้สึกคือ จิตลงเฉพาะหน้าที่เรียกว่า ปัจจุบันธรรม อันเป็นทางรู้ความเคลื่อนไหวของจิตของธรรมารมณ์ต่างๆดีชั่วได้ดีในเวลานั้นมากกว่าเวลาอื่นๆ คือ ตั้งจิตลงเฉพาะหน้า มีสติคือ ความระลึกรู้อยู่กับใจ อันเป็นการเตือนตนให้รู้ว่า จะเริ่มทำงานในขณะนั้น กรุณาระวังไม่ให้จิตส่งออกไปสู่อารมณ์ต่างๆ ทั้งอดีต อนาคต ทั้งดีและชั่ว ที่นอกจากงานบริกรรมภาวนา ซึ่งกำลังทำอยู่ในเวลานั้น วิธีตั้งสติเฉพาะหน้า จิตเป็นผู้รู้โดยธรรมชาติเท่านั้น ไม่มีความแยบคาย ใคร่ครวญในตัวเอง เป็นเพียงรู้คิด รู้นึก รู้เย็น รู้ร้อน จากสิ่งสัมผัสต่างๆเท่านั้น ไม่มีความแยบคายใคร่ครวญ ไม่รู้การพินิจพิจารณา และตัดสินว่าอะไรถูกอะไรผิดลงไปได้ คือไม่รู้จักคิดถูกผิดชั่วดี โดยลำพังตนเอง จึงต้องอาศัยสติและปัญญาตัวรู้ ตัววินิจฉัย ใคร่ครวญ กำกับรักษา เพราะสติปัญญามีอำนาจเหนือจิต นั้นมาไว้เฉพาะหน้า ทำหน้าที่กำหนดรู้ และรักษาจิตไม่ให้ส่งไปอื่น จากอารมณ์ที่ภาวนา การมีสติรักษาจิตอยู่ทุกระยะนั้น สติสัมปชัญญะจะถึงเป็นสมมุติที่ควรได้รับในวาระนั้น หรือวาระต่อไปแน่นอน การภาวนาด้วยบริกรรมกับธรรมบทใดบทหนึ่งนั้น พึงให้เป็นไปตามจริต ไม่ควรฝืน ธรรมบทใดเป็นที่สบายใจในเวลานั้น พึงนำธรรมบทนั้นมาบริกรรมภาวนาสืบต่อไป ดังที่เคยอธิบายมาแล้ว